เรื่องเล่ากล่อมนอนเป็นตอนพิเศษที่ The BookTeller ได้ทำขึ้นมาครับ เพื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจการใช้ชีวิต ที่ผมได้มาจากการอ่านหนังสือหรือบทความดีๆ ผมจะนำเรื่องราวที่ได้มาเล่าให้กันฟังในแบบที่ฟังสบายๆกันก่อนนอนนะครับ หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีมากๆครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า เด็กน้อย นักผจญเพลิง คุณแม่วัย 26 ปี กำลังจ้องมองลูกชายของเธอ ที่กำลังจะตายด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้าย ถึงแม้หัวใจจะเต็มไปด้วยความเศร้าร้าวระบม แต่เธอก็ยังมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าอยู่อย่างหนึ่ง เธอก็เหมือนพ่อแม่ทุกคนที่อยากจะให้ลูกเติบใหญ่ และได้ทำตามความฝันทุกอย่างของเขา ตอนนี้เรื่องนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้เสียแล้ว เพราะมะเร็งกำลังจะมาพรากจากมันไป แต่ทว่า เธอก็ยังคงอยากให้ความฝันของลูกชายเป็นจริงอยู่ดี เธอจับมือของลูกแล้วถามว่า บิลลี่จ๊ะ ลูกเคยคิดไหมว่า โตขึ้นลูกอยากจะเป็นอะไร ลูกเคยฝันและตั้งความปรารถนาเอาไว้ไหมว่า อยากทำอะไรกับชีวิตของตัวเอง แม่ครับ ผมคิดมาตลอด ว่าโตขึ้น ผมอยากเป็นพนักงานดับเพลิง ผู้เป็นแม่ยิ้ม และพูดต่อไปว่า มาดูกันจ้ะ ว่าเราจะทำความฝันของลูกให้เป็นจริงได้หรือเปล่า ต่อมาในวันนั้น เธอไปยังสถานีดับเพลิงประจำเมือง และได้พบกับพนักงานดับเพลิงคนหนึ่งที่ชื่อบ๊อบ ที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่พอๆกับเมืองนี้ เธออธิบายให้เขาได้ฟังถึงความปรารถนาสุดท้ายของลูกชาย และถามว่าพอจะเป็นไปได้หรือไม่ ที่จะทำให้ฝันของลูกชายวัย6 ขวบของเธอได้เป็นจริงสักครั้งหนึ่ง พอจะทำให้ลูกของฉันได้นั่งรถดับเพลิงสักครั้งจะได้ไหม พนักงานดับเพลิงตอบไปว่า โอ้ เราทำได้มากกว่านั้นอีกครับ ถ้าคุณเตรียมลูกชายให้พร้อมตอน 7 โมงเช้าในวันพุธนี้ เราจะทำให้เขาเป็นพนักงานดับเพลิงกิตติมศักดิ์ตลอดทั้งวันเลย เขาจะได้มาที่สถานีดับเพลิง กินอาหารกับเรา ออกปฏิบัติการทุกครั้งที่มีคนเรียก ทำครบทุกอย่างเลยล่ะครับ และถ้าคุณบอกขนาดตัวลูกของคุณมา เราจะตัดเครื่องแบบพนักงานแบบจริงๆให้กับเขาเลย พร้อมหมวกดับเพลิงของจริง ไม่ใช่แค่ของเล่น มีตราดับเพลิงประจำสถานีให้ด้วย และชุดกันความร้อนสีเหลือง อย่างที่เราใส่กับรองเท้าบูทยาง ทุกอย่างผลิตได้ทันทีครับ 3 วันต่อมา พนักงานดับเพลิงบ๊อบไปรับบิลลี่ จับเขาแต่งชุดพนักงานดับเพลิง และพาเขาจากเตียงโรงพยาบาลมายังรถดับเพลิง บิลลี่ได้รับอนุญาตให้นั่งตรงด้านหลังพวงมาลัย และช่วยควบคุมพวงมาลัย พามันกลับไปยังสถานีดับเพลิง เขามีความสุขมากที่สุดในชีวิตนี้ก็เป็นได้ ในวันนั้นมีคนเรียกหน่วยดับเพลิงถึง3ครั้ง และบิลลี่ก็ได้ออกไปทั้ง3ครั้ง เขาได้นั่งรถดับเพลิงประเภทต่างๆ รวมถึงรถตู้ปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ด้วย และแม้กระทั่งรถของหัวหน้าสถานีดับเพลิง นอกจากนี้รายการข่าวท้องถิ่นยังมาถ่ายวิดีโอของบิลลี่อีกด้วย ความฝันที่ได้ทำให้เป็นจริง รวมถึงความรักและความใส่ใจที่ทุกคนทุ่มเทให้ ทำให้บิลลี่ซาบซึ้งมาก และมีชีวิตอยู่ได้นานกว่าที่แพทย์ประเมินเอาไว้ถึง3 เดือน และคืนหนึ่ง เมื่อสัญญาณชีพทุกอย่างของเขาลดลงเฉียบพลัน หัวหน้าพยาบาลซึ่งเชื่อในความคิดที่ว่า คนเราไม่ควรตายอย่างเดียวดาย รีบโทรเรียกสมาชิกในครอบครัวให้มาที่โรงพยาบาลทันที แล้วเธอก็นึกถึงวันที่บิลลี่ได้เป็นพนักงานดับเพลิง เธอจึงโทรหาหัวหน้าสถานีดับเพลิง เพื่อถามว่าจะช่วยส่งพนักงานดับเพลิงในเครื่องแบบมาอยู่กับบิลลี่สักคนได้ไหม หัวหน้าพนักงานดับเพลิงตอบว่า เราทำได้มากกว่านั้นดิครับ เราจะไปถึงที่นั่นใน5 นาทีนี้ และคุณช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหม พอได้ยินเสียงไซเรนและเห็นเสียงแสงไฟวูบวาบ ช่วยประกาศบอกทุกคนในโรงพยาบาลว่า ไม่มีเหตุเพลิงไหม้ เพียงแค่สถานีดับเพลิงกำลังจะมาเยี่ยมสมาชิกที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของเขาอีกครั้ง แล้วคุณช่วยเปิดหน้าต่างห้องของบิลลี่เอาไว้ด้วยนะครับ ประมาณ5 นาทีต่อมา รถดับเพลิงบันไดกระเช้าคันหนึ่ง ขับมาถึงโรงพยาบาล ยืดบันไดขึ้นไปที่หน้าต่างบนชั้น3แล้วพนักงานดับเพลิงชาย14คน หญิง2คน ก็ปีนบันไดขึ้นไปที่ห้องของบิลลี่ เมื่อได้รับอนุญาตจากแม่ของเขาแล้ว ทุกคนก็สวมกอดบิลลี่ จับเนื้อตัวเขา และบอกบิลลี่ว่า พวกเขานั้นรักบิลลี่มากแค่ไหน ขณะที่ลมหายใจอ่อนแรง บิลลี่เงยหน้ามองหัวหน้าสถานีดับเพลิง แล้วถามว่า หัวหน้าครับ ตอนนี้ผมเป็นพนักงานดับเพลิงจริงๆแล้วใช่ไหมครับ บิลลี่ เธอเป็นพนักงานดับเพลิงแล้วล่ะ หัวหน้าตอบ เมื่อได้ยินถ้อยคำดังกล่าว บิลลี่ก็ยิ้ม และหลับตาลง เป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาตัวตนของเราให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนนั้นมีพลังใจในการใช้ชีวิต ที่ดีขึ้นนะครับ